สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงคั่วสับปะรดกันนะคะ เราซื้อสับปะรดมายังไม่ได้ปอกค่ะ ซื้อมา2หัว แกงเยอะหน่อยเพราะว่าคนบ้านนี้ชอบกินแกงสับปะรด เราจะมาปอกสับปะรดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกงามๆ น้องๆลูกหลานหลายคนอาจจะ ปอกสับปะรดไม่เป็นเนาะ มีแต่ซื้อกินอย่างที่เขาปอกมาแล้ว เรามาลองปอกกันดูจ้ะ ปอกง่ายๆ เราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก เพราะเราปอกกินเองทำแกงเราไม่ได้ปอกขาย ตัดออกเลยค่ะ ตัดทิ้งเลยค่ะ อุ้ย น่าจะหวานดีจังเลย เอาฝุ่นเขาออกหน่อย แล้วตัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผ่ากลางเลยจ้า ผ่ากลางเขาเลย ผ่ากลางอีกรอบนึง แล้วเราก็ นี่จะเห็นไหม มีดถากลงไปเลยนะคะ ง่ายๆ ทิ้งขยะไป นี่จ้ะ แล้วเราจะเอาไส้เขาออกนะคะ ตรงกลางๆเนี่ยเขาจะมีไส้ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาออกเขาจะแข็งตอนเราแกง เอาออกเลย แล้วก็ทิ้งขยะไป แล้วเราก็มาหั่นเลยจ้ะ ทำเขาอย่างนี้ เป็นซี่อย่างนี้ อย่าทำชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยอร่อย ทำชิ้น เล็กๆพอประมาณ สับเขาเลยจ้ะ สไลด์สไลด์แล้วก็สับสับสับ นี่ค่ะ หั่นแกงหั่นชิ้นขนาดนี้ เนี่ยขนาดนี้กำลังพอดี ใส่กระมังเลย นี่จ้ะ ผ่าเข้าลงไปเลย นี่นะคะ ให้เอาตาเขาออกด้วย อย่าให้มีจุดตาอยู่ แล้วก็ เฉียนข้างๆออก เฉียนข้างออกค่ะ เอาไส้เขาออก แล้วก็มาสไลด์ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้ นี่ แล้วก็ สับๆเข้าเลยค่ะ ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเราเนี่ย เราไม่ต้องมาปอกให้มันยากนะคะเราก็ซื้อสับปะรดที่เขาปอกขายนั่นแหละค่ะมาแกงได้เลย มาสับๆแล้วก็แกงได้เลยจ้ะ อยู่เมืองนอกนี่เขาก็มีปอกขายเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะแพงกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง เราซื้อมาปอกเองดีกว่า ถูกกว่าได้เยอะกว่า นี่ค่ะ เราปอกเสร็จแล้ว2ลูกแล้วก็จะได้แค่นี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแกงกันเลยนะคะ เราจะแกงใส่ไก่ค่ะ นี่ไก่เราหั่นไว้แล้วใส่อกไก่ เริ่มเลยจ้า เราใส่น้ำมันลงไปผัดพริกแกงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป เปิดไฟค่ะ พริกแกงอันนี้เป็นพริกแกงแดงนะคะเราจะเอา ใส่ช่องแข็งไว้เพราะว่าเราซื้อมา พริกแกงแดงสำเร็จมา แล้วเราก็เปิดใช้ถ้าเราเปิดใช้แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ใช้ภายใน7วันหรือ14วันนะบางยี่ห้อก็บอกว่าใช้ภายใน14วัน2อาทิตย์ กระป๋องหนึ่งเราใช้ไม่ได้หรอกค่ะเราไม่ได้มากินแกงไอ้ นี่ทุกวัน เราเปิดใช้แล้วเราก็เลยเอาอัดแข็งไว้ค่ะเอาใส่ถุงแล้วก็เข้าช่องฟรีซไว้เลยนะคะเราใช้ได้เป็นปีค่ะ ต้องรู้จักเก็บ เอาออกมาแล้วก็ตักพริกแกงใส่ไปเลย เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เปิดไฟละ พริกแกงเขาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เราจะใส่เยอะนิดนึง ใส่ไปเลย ที่เหลือแล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซเหมือนเดิมนะคะ เอาออกมาใช้แล้วก็เอาเข้าไปเก็บไว้ในช่องฟรีซเหมือนเดิม เขียนชื่อติดไว้ด้วยนะคะ เราจะได้รู้เพราะว่าในช่องฟรีซเราของมันเยอะ นะ อย่างนี่ของเราเราก็จะเขียนชื่อไว้เลย Red Curry Paste มัดถุงดีๆแล้วก็ เข้าช่องฟรีซไว้เหมือนเดิมค่ะ ทำการคั่วพริกแกงเราเลย อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้เสียก่อน พริกแกงเขาไหม้ไวค่ะ แกงคั่วสับปะรดเนี่ยอร่อย แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ สมาชิกที่บ้านเนี่ยชอบมาก ลูกเมื่อวานลูกไปช้อปปิ้ง ลูกสาวบอกว่าแม่ซื้อสับปะรดไปแกงหน่อย ก็เลยจัดให้ซะเลย แกงใส่หมูก็อร่อยนะคะ แกงใส่หมูใส่เนื้อแล้วแต่ชอบ แต่เราจะแกงใส่ไก่เพราะว่าลูกสาวเขาไม่ ชอบกินหมูค่ะ เขาบอกเขาไม่ค่อยชอบรสชาติหมู เราก็เลย จัดใส่ไก่ให้เขา ทำกินเองง่ายๆเลยเนาะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าแสงเยอะไปไหม คั่วใจเย็นๆนะคะ ผัดพริกแกงเราจะใส่ ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มใบมะกรูดลงไปหน่อย เราใช้ใบมะกรูดแห้งจ้ะ ผัดพริกแกงให้หอม แล้วเราก็จะเอาไก่ลงไปผัด พริกแกงเราเริ่มหอมแล้วเราก็จะหยอดกะทิลงไปหน่อยนะคะ หยอดกะทิลงไปผัดสักหน่อย ไฟปานกลางค่ะ หอมพริกแกงมากเลย ผัดให้เขาแตกมันนิดนึงนะคะ รอให้เขาแตกมันนิดนึง เริ่มแตกมันออกมาแล้วจ้ะ แกงสับปะรดเนี่ย กินกับขนมจีนอร่อยมากเลยนะคะ ใครชอบขนมจีน ราดขนมจีนสักจานหนึ่งอร่อยค่ะ เริ่มแตกมันละ คราวนี้เราจะเอาไก่ลงไปผัดเลยนะคะ ไก่ลงไปผัดใส่พริกแกงเราเลย เร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึง ผัดเข้าไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ผัดไก่ให้สุกนิดนึงก่อนนะคะ พอไก่เราสุกๆลวกๆไม่สุกเราก็แค่ผัดลวกๆนี่แหละแล้วเราจะตักไก่เราออกนะคะ ตักไก่เราออกมาพักไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเอา สับปะรดเราลงไปคั่วค่ะ บางคนถามว่าทำไมไม่เอาสับปะรดลงไปคั่วเลย ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาสับปะรดลงไปคั่วเลยเนี่ย หรี่ไฟลงก่อน กว่าจะสุกนะไก่เราจะเปื่อยหมดเลยค่ะ เพราะว่าสับปะรดเขาจะมีสารอะไรก็ไม่รู้หรอกนะ ในตัวสับปะรดเขาอ่ะเขาจะทำให้เนื้อเราเปื่อยยุ่ยเลยนะคะ เราต้องเอาออก ผัดเขาแล้วเราก็เอาออกเข้ามาซะ เอาไปใส่จานพักไว้ นี่ค่ะ ตักออกใส่จานพักไว้ก่อน ตอนนี้เราก็เอาสับปะรดเราลงเลยค่ะ สับปะรดเราลงมาคั่วเลย นี่แหละแกงคั่วสับปะรดค่ะ ผัดไปเลย เราก็จะคั่วสับปะรดเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะปิดฝาเข้าไว้นะคะพอคั่วสักพัก ก็จะปิดฝาไว้ ให้สับปะรดเขาคลุกนะคะ ให้น้ำเปรี้ยวน้ำหวานสับปะรดเขาออกมา เราคั่วเขาสักพักแล้วเราก็ปิดฝาเขาไว้นะคะ ปิดฝาเขาไว้ให้เขาคลุก ปิดฝาไว้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราปิดฝาเขาไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ เราจะมาดู เปิดดูสับปะรดคงจะสุกแล้ว น่าจะสุกแล้วนะคะ น้ำเขาจะออกมาเองนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำสับปะรดเขาออกมา สุกแล้วค่ะ ดูสุกแล้วเราก็จะ คราวนี้เราก็จะใส่ไก่เรากลับไปเลยจ้า นี่ไก่ที่เราตักออกไว้ อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ สารที่อยู่ในสับปะรด เขาจะ เรียกว่าสารเอนไซม์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่เขาสามารถย่อยสลาย พวกโปรตีนพวกเนื้อสัตว์ได้ สารตัวนั้นแหละจ้ะ เขาจะทำให้ไก่เราเปื่อย ทำไมเราถึงตักไก่ออกก่อน นะคะ แล้วก็คนๆเขา ให้เข้ากัน เลยค่ะ คราวนี้เราจะมาใส่ กะทินะคะ กะทิที่เราเหลือที่เหลือ กะทิที่เราเหลือเราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เสียดายขูดออกจากฝาหน่อย สับปะรด2หัวเราใส่กะทิกระป๋องหนึ่ง นี่ค่ะใส่กะทิลงไปแล้วก็คนๆ รู้สึกว่าเขาจะข้นไปนิดนึงเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ ใครชอบข้นๆก็ไม่ต้องเติมนะคะ แต่เราจะใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะว่าเราชอบกินกับขนมจีน น้ำพระราดขนมจีน เราจะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ได้น้ำแกงเยอะๆหน่อย กินขนมจีนอร่อย ลูกสาวก็ชอบน้ำแกงราดข้าว น้ำแกงสับปะรดเนี่ย ราดข้าว เราเสียดายพริกแกงจากตรงนี้เราจะมาเขี่ยๆใส่หน่อย นี่ค่ะ แล้วเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ปรุงรสเลย แกงสับปะรดเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำปลา เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราจะใส่เกลือ ใช้เกลือปรุงรสค่ะ ใส่ไปเลย เราใส่ไป2ช้อนก่อน แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บเราได้มาแล้ว เราซื้อมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าสับปะรดเรา บางทีเราซื้อสับปะรดมาเขาก็จะหวาน บางทีก็จะเปรี้ยว ถ้าเจอสับปะรดเปรี้ยวๆก็ใส่เยอะได้ ใส่ไป2ช้อนก่อน สับปะรดเราจะค่อนข้างหวานนิดนึง เพราะเราชิมดูแล้วตอนที่เราหั่น แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ ให้เขาได้รสชาติออกนัวๆนิดนึง ใส่ไปนิดนึง คนเลยค่ะ เราจะเติมใบมะกรูดลงไปอีกสักหน่อย รู้สึกจะน้อยไปนิดนึง ชอบหอมๆใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เครื่องปรุงรสของเราสำหรับทำแกงคั่วสับปะรดเนี่ยก็จะมีแค่เกลือ น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ 3อย่างแค่นี้เอง เขาเดือดสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสกัน ว่าพอดีหรือยัง ชิมรสเลย หวานค่ะ เพราะว่าสับปะรดเราฉ่ำหวาน ขาดเกลือ เขาจะออกหวานๆ เพราะว่าสับปะรดหวานมากเลยจ้ะ ถ้าสับปะรดเราซื้อมาเขาหวานมาก เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้ว ใส่เกลือลงไปแล้วเราจะมาชิมอีกค่ะ การทำอาหารนี้ต้องชิมบ่อยๆ เพราะว่าเราไม่ใช่ <laughs> professional <laughs> อยากจะพูดแต่พูดไม่ถูก <laughs> เราแค่พอทำกินเองได้นะคะ ไม่ใช่ professional เราต้องชิมค่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ยังขาดเกลืออีก เติมเกลือไปอีกค่ะ นี่เลย ขาดอะไรก็เติมไปเลยค่ะ ให้อร่อยถูกปากตัวเอง ทำกับข้าวให้อร่อยปากตัวเองไม่ต้องไปสนใจคนอื่น <laughs> เพราะว่าเราทำกินเองไม่มีคนอื่นมากินกับเรา <laughs> แต่ถ้าทำให้คนอื่นกินก็ สนใจเขามั่งนะคะ ก็ให้อร่อยได้ทุกคนนั่นแหละ เราทำกินเองก็อร่อยเฉพาะเรา ถ้าทำคนอื่นก็เผื่อแผ่เขาด้วยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สำหรับแกงคั่วสับปะรดของเรา ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปทำทานดูนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ รับรองความอร่อย ปรุงให้ได้รสชาติปากเราเองเลยค่ะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม วิธีการทำอาหารง่ายๆของครัวศิวิไล UK ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ